สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอรถบดถนนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ช่างเขาสตาร์ทให้เราดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสองระบบนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เราสามารถควงได้แล้วก็จะเป็นสตาร์ทในรูปแบบของกุญแจได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเขาสตาร์ทให้ดูค่ะ เครื่องแรงนะคะ ตัวนี้เดินเรียบค่ะไม่มีสะดุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถบดถนนแบบนั่งขับนะคะ เป็นด้านหน้านี่จะเป็นหน้าเหล็กหลังเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ TAIKYOKU นะคะ ดูให้ทุกคนดูก่อนเลยค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ช่างเขาสาธิตให้เราดูกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดขนาดล้อของเขาจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะคะ น้ำหนักตัวรถจะรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า ตันเลยทีเดียวค่ะ การทำงานไม่มีสะดุดนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุณภาพเน้นๆค่ะ เครื่องสวยนะคะ ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นเครื่องดีเซลสูบเดียวนะคะ เป็นเครื่องต้นกำลังแล้วก็ตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะ ประหยัดเวลาทนทานด้วยนะคะใครสนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด สอง แปด นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด สอง แปด นะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ หรือจะติดต่อทางเว็บไซต์ของกิตติยนต์ก็ได้นะคะ กิตติยนต์ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ให้กับคุณลูกค้านะคะ คนไหนที่ไม่ทราบ แล้วก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อติดต่อกันเข้ามาจะมีแอดมินตอบอยู่ตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมาจัดโปรโมชั่นพิเศษกันค่ะ โปรโมชั่นตัวนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยปกติเราขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะทำการลดราคานะคะ เป็นสินค้าที่จะบอกว่าต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียวค่ะ ราคาวันนี้ลดไปเลยค่ะ เหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยขับเคลื่อนง่ายด้วยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าคุณภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง inbox นะคะ โทรศัพท์มาสอบถามกันก็ได้ค่ะ